JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสำหรับการพักผ่อนอยู่อาศัยนะคะ สงบเดินทางสะดวกเป็นธรรมชาติค่ะ บ้านสวยนะคะ บ้านสร้างเองพร้อมที่ดินขนาด 131 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ มีพื้นที่นั่งเล่นรับลมชมวิวด้านนอกด้วยนะคะ ภายในบ้านก็พื้นที่ใช้สอยกำลังพอเหมาะค่ะทุกท่าน จัดสรรไว้อย่างลงตัวค่ะ ราคา 2,800,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ อยู่หนองชาก บ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อทักคุยได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะ ในวันนี้ JK โนขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ